การลาออกของรัฐมนตรีช่วยที่เป็นข่าวล่าสุดได้เกิดความสงสัยเกี่ยวกับความผิดสำเร็จและคุณสมบัติของตนเอง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นปัญหาที่ต้องพิจารณาอย่างละเอียด ความผิดสำเร็จหรือคุณสมบัติที่ถูกสงสัย นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.ได้ตีความถึงการขาดความซื่อสัตย์และคุณสมบัติของบุคคลที่ถูกแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรี ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นปัญหาที่ต้องพิจารณาอย่างละเอียดพวกเขากล่าวว่าขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์รู้หรือสมควรรู้ว่าบุคคลที่ถูกแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้ามเป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นการตีความถึงการขาดคุณสมบัติของรัฐมนตรีช่วยที่ลาออกแต่ว่ามีการวิเคราะห์จากทิศทางลมว่าเรื่องนี้อาจไม่ไปถึงการถอดถอนนายอนุทิน แต่เมื่อไรจะถือว่ามีการขาดคุณสมบัติ การขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามเป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นปัญหาที่ต้องพิจารณาอย่างละเอียด มีการกล่าวถึงว่าพฤติกรรมเข้าข่ายการขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้ามอาจจะเกิดขึ้นแม้ว่าจะลาออกแต่ก็ถือว่าได้มีการแต่งตั้งไปแล้วเป็นความผิดสำเร็จซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาอย่างละเอียดและมีการตรวจสอบเพื่อให้มีความเป็นจริงและความถูกต้อง การดำเนินการต่อไปยังไง เรื่องนี้ยังอยู่ในต่างประเทศและไม่มีคำพิพากษาของศาลไทย จึงอาจเป็นเรื่องที่ยังไม่อาจเป็นหลักฐานในคำร้องให้ถอดถอนได้ทางที่เร็วที่สุดในการยื่นคำร้องคือต้องใช้เสียงสสหรือสวหนึ่งในสิบของแต่ละสภายื่นตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญแต่เมื่อพรรคประชาชนปฏิเสธแนวทางการใช้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญมาตลอด ก็เหลือแค่พรรคเพื่อไทยพรรคเดียวที่สามารถดำเนินการได้ เกมวัดใจของพรรคเพื่อไทย การลาออกของรัฐมนตรีช่วยที่เป็นข่าวล่าสุดได้เกิดความสงสัยเกี่ยวกับความผิดสำเร็จและคุณสมบัติของตนเองซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นปัญหาที่ต้องพิจารณาอย่างละเอียด จึงเป็นเกมวัดใจของพรรคเพื่อไทยในภาวะขาดหัวว่าจะเปิดศึกโค่นอนุทินหรือจะรอให้หัวใหม่ตัดสินใจว่าจะคบเป็นมิตรในอนาคตหรือสะบั้นความสัมพันธ์แบบไม่เผาผีแล้ว เวลาที่มีการดำเนินการ เวลาแค่สามเดือนคงไม่พอที่จะทำอะไรได้ทั้งส้มและแดงแค่ด่าเพื่อนเอาคะแนนเข้าตัวก็เพียงพอแล้วไม่คิดทำอะไรมากกว่านั้นซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาอย่างละเอียดและมีการตรวจสอบเพื่อให้มีความเป็นจริงและความถูกต้อง